โรงเรียนบ้านตลาดชัย ยินดีนำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องกระถางต้นไม้รักโลก ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากโรงเรียนบ้านตลาดชัยมีต้นไม้ในบริเวณเป็นจำนวนมาก โดยต้นไม้ที่พบเป็นส่วนใหญ่คือต้นพลวง เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงจึงเกิดการสะสมของใบไม้เพิ่มมากขึ้น ใบพลวงเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีความทนทานและย่อยสลายได้ง่าย จึงมีศักยภาพในการนำมาใช้แทนผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ จึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากใบพลวง อย่างการนำใบพลวงมาทำเป็นกระถางต้นไม้ เพื่อลดปัญหาขยะจากใบไม้และกระถางสามารถย่อยสลายได้ สอดคล้องกับกระถางรูปแบบ บี ซี จี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างวงจรที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คณะผู้จัดทำจึงคิดค้นโครงงานเรื่องกระถางต้นไม้รักโลก วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการทำกระถางต้นไม้จากใบพลวง สอง เพื่อส่งเสริมการใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และ สาม เพื่อศึกษาความสามารถในการอุ้มน้ำและความแข็งแรงของกระถางจากใบพลวง ขอบเขตการศึกษา ขอบเขตด้านตัวแปร หนึ่ง ศึกษาความสามารถในการอุ้มน้ำของกระถาง ตัวแปรต้น กระถางต้นไม้จากใบพลวง ตัวแปรตาม ความสามารถในการอุ้มน้ำ ตัวแปรควบคุม ขนาดของกระถาง ปริมาณน้ำที่ใช้รด สถานที่ทดลอง และระยะเวลาในการระบายน้ำของกระถาง สอง ศึกษาความแข็งแรงของกระถาง ตัวแปรต้น อัตราส่วนผสมของกระถาง ตัวแปรตาม ความแข็งแรงของกระถางเมื่อทำการรดน้ำ และตัวแปรควบคุม ขนาดของกระถาง ปริมาณแป้งเปียก ปริมาณน้ำที่ใช้รด สถานที่ทดลอง และระยะเวลาในการรดน้ำ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดการใช้วัสดุที่ไม่ย่อยสลาย สอง เป็นการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ สาม ได้กระถางต้นไม้จากวัสดุธรรมชาติ วิธีการดำเนินงาน การจัดทำโครงงานเรื่องกระถางต้นไม้รักโลก มีลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สำรวจต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนและปัญหาที่พบ เพื่อนำมาสู่การประชุมปรึกษาเพื่อจัดทำหัวข้อโครงงาน สอง ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ศึกษาวิธีการทำกระถางต้นไม้ เพื่อนำไปจัดทำเนื้อหา ออกแบบการทดลอง และลงมือปฏิบัติ การเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ วัสดุได้แก่ใบพลวง เจ็ดสิบ กรัม ปุ๋ยคอก เจ็ดสิบ กรัม แป้งมัน ยี่สิบห้า กรัม และอุปกรณ์ดังภาพ ขั้นตอนที่หนึ่ง การทำแป้งเปียก ละลายแป้งมัน ยี่สิบห้า กรัม ต่อน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร นำแป้งมันที่ละลายไว้มาตั้งไฟกวนไปเรื่อยๆ โดยใช้ไฟอ่อน สังเกตดูว่าสีแป้งเริ่มใส ปิดไฟกระทะ จากนั้นทิ้งไว้รอจนแป้งเย็น ขั้นตอนที่สอง การทำกระถางจากใบพลวง นำใบไม้มาเข้าเครื่องบดให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำใบไม้ที่ทำการบดแล้วมาตำให้ละเอียด สาม การเตรียมส่วนผสมตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้ โดยอัตราส่วนที่กำหนดไว้ได้แก่ใบพลวง เจ็ดสิบ กรัม ปุ๋ยคอก เจ็ดสิบ กรัม และกาวแป้งเปียก สองร้อยสิบ กรัม ผสมอัตราส่วนคือ หนึ่งต่อหนึ่งต่อสาม จากนั้นนำส่วนผสมที่เตรียมไว้มาผสมให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันแล้ว ทำการอัดส่วนผสมลงบนกระถางแม่พิมพ์พลาสติก โดยใช้แผ่นพลาสติกรอง นำกระถางที่อัดเสร็จเรียบร้อยไปตากแดด หนึ่งถึงสอง วันจนกระถางแห้ง ผลการศึกษา ตารางแสดงผลการศึกษาความสามารถในการอุ้มน้ำของกระถางต้นไม้ โดยทำการทดลองรดน้ำกระถางต้นไม้เป็นเวลา สามสิบ วัน แบ่งการศึกษาออกเป็น ห้า ช่วงดังนี้ พบว่าจากการทดสอบความสามารถในการอุ้มน้ำของกระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้สามารถอุ้มน้ำได้เฉลี่ย สามสิบแปด มิลลิลิตร ตารางที่สาม ตารางแสดงผลการศึกษาความแข็งแรงของกระถางต้นไม้ โดยแบ่งช่วงของการศึกษาออกเป็น ห้า ช่วงดังนี้ จากการรดน้ำกระถางต้นไม้ด้วยน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เป็นเวลา สามสิบ วัน พบว่ากระถางต้นไม้เริ่มมีการพองตัวมากขึ้น เสียทรงเล็กน้อย แต่ยังคงสามารถใช้งานได้ สรุปและอภิปรายผลการศึกษา จากการทำกระถางต้นไม้จากใบพลวง พบว่าความสามารถในการอุ้มน้ำของกระถาง อุ้มน้ำได้เฉลี่ย สามสิบแปด มิลลิลิตร และความแข็งแรงของกระถางต้นไม้ เมื่อรดน้ำด้วยปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โดยใช้ระยะเวลา สามสิบ วัน กระถางมีการพองตัวมากขึ้น เริ่มมีการเสียทรง แต่ยังคงสามารถใช้งานได้ กระถางจากใบพลวงสามารถอุ้มน้ำได้ดี มีความแข็งแรง สามารถใช้งานได้จริง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและปริมาณของน้ำที่ใช้รด อภิปรายผลการศึกษา จากการทดลองทำกระถางต้นไม้รักโลก โดยนำใบพลวงที่มีอยู่ปริมาณมาก มาทำกระถางต้นไม้ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ได้กระถางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถย่อยสลายได้ โครงงานทดลองด้านชีวภาพที่ได้จัดทำขึ้น ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง ได้กระถางต้นไม้ที่ใช้งานได้จริง ย่อยสลายเองได้ ข้อเสนอแนะ แนวทางในการพัฒนา การอัดกระถางด้วยแม่พิมพ์หรือขวดแก้ว ทำให้ได้กระถางที่ออกมามีรูปทรงและลักษณะตามที่ต้องการ แต่เมื่อนำไปตากแดด อาจเกิดรอยร้าวและรอยแตกที่ปากขอบกระถางได้ กระถางจากใบพลวงสามารถอยู่ได้ สามถึงสี่ เดือน จากนั้นกระถางจะย่อยสลายเองตามธรรมชาติ หากนำกระถางไปปลูกกับพืชที่ต้องการน้ำในปริมาณน้อย เช่นกระบองเพชร กระถางก็จะอยู่ได้นานมากขึ้น กระถางรักโลกรูปแบบ บี ซี จี Biology Circular Green Economy เป็นกระถางที่ส่งเสริมความยั่งยืนและการพัฒนาอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Biology คือการใช้ทรัพยากรทางชีวภาพ Circular เป็นการออกแบบที่เน้นการหมุนเวียนและการใช้ซ้ำของทรัพยากร Green เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม